ได้นั่งรถคณะนี้นะคะ
อะไรนะคะ
จะพาไปปลูกต้นไม้กันค่ะ วันวิสาขะ เตรียมปลูกกี่ต้นคะวันนี้
น่าจะได้คนละต้นมั้ง
<laughs>
แต่ถ้าได้มากกว่าต้นก็เอาอะ
เนาะ
ต้นไม้เยอะมาก
ตรงนี้เป็นบริเวณ นิรวาณสถานโพธิกำจรค่ะ เรามาร่วมกันปลูกต้นไม้ วันวิสาขะ
ทิวทัศน์สวยงามมาก
ใช่ไหมคะ
ต้นไม้เยอะมาก
แต่ก็ยังมีที่เหลืออีกเยอะที่จะให้เราปลูก จะได้ให้ความ
สถานที่กว้างขวาง
ร่ม เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยน้ำใสมาก
ทิวทัศน์สวยงามมากดูน้ำใสมากเลยอะค่ะเนี่ย
ใช่
โอ้บรรยากาศดีนะ
บรรยากาศดีมากนะเนี่ยมีนกอยู่ตามของต้นไม้ด้วย
ใช่ไหมคะ มากี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
ครั้งแรกค่ะ
โอ้เหรอคะ มาจากไหนคะเนี่ย
จากบริษัทท่านประธานนะคะ
อ๋อ
มาจากบริษัทท่านประธาน
ค่ะ มาเลย เรามาร่วมกันสร้างวัดค่ะท่านอาจารย์บอกอย่างนั้น
มัน
ปลูกต้นไม้ก็คือสร้างวัด
ใช่
อุ้ยเนี่ยมานอนได้นะ
ใช่ใช่พี่
ใช
เนี่ยส่วน
ค่ะ
ที่พัก
นี่เป็นที่พัก
ของคนปฏิบัติธรรมนะมาค้างคืน
ค่ะ
อืม
โอ้ย
นี่เราน่าจะมากัน4-5
สวยมาก
คนแล้วก็มานอนเนาะ
นะ
ใช่พี่
ใช่
สวยมาก
นอนคนละกุดคนละกุดเลยค่ะ
คนละจุดเลย
เนี่ยคนละกุดเลยนะ
ใช
เออ่
โอ้แล้วก็ถ้ามีเรือน้อยๆเนาะพายเรือ
ต้อง
เออพายเล่
ข้ามกุด
<laughs> อย่างนั้นเลย
น
เออ
เนาะ
พายเรือข้ามกุดหากันเนาะ
โอ้ อย่างนั้นเลยนะ
โอ้ยดีมากเลยเนี่ยเป็นหลังเลยแม่ดูดิ
ถ้าเป็นกลางคืนนะ เนาะ
นาเรศมันนอนบ่อยคนขับรถ
ใช่
ลองมาดู
ท่านประธาน
เออ
ถ้าเป็นกลางคืนนะโอ้โหคงจะสวยมากเลยอ่ะ
โอ้พี่ซันดูนี่
เงียบกริบค่ะ ที่นี่
เนี่ยดู
ตรงนี้เรียกเกาะยอไปก่อน
มา บ่อยไหมคะ
ก่อยอ่า
ก็มา
ตลอด
บ่อยค่ะ
โอ
เคยมาค้าง้ไหมคะ
มาค่ะ
อืม ให้กุดละคนเหรอรวมกันได้ไหมคะ
ก็มีบางครั้งถ้ามาด้วยกันอาจจะ
ค่ะ
อยู่สองคนได
อื้ ม
เนี่ยเราดูซิมีไอ้นี่ด้วยนะ ที่พักพิง
สะพานเดินมี
ตามรถไปน่าจะไปปลูกตรงนี้นี่ที่ของท่านประธานหมดเลยนะ
ค่ะ
อ๋อตรงล้อม
ใช่ค่ะ ท่านถวาย
ของ
แต่น้ำสะอาดมากเลยอ่ะ
เป็นร้อยไร่ค่ะ
ใช่
ข้างล่างเป็นสาหร่ายก็เลยเป็นสีเขียว
อ๋อ
อ๋อ
น้ำจะเป็นสีเขียวค่ะ
รถวนไปนู่นเลยเมื่อ
บริเวณนี้ เป็นป่ากล้วยมาก่อนนะคะ เป็นไร่กล้วยที่รกร้าง ต้องขออนุโมทนากับ ท่านที่ ได้บริจาค เรียกว่าถวายดีกว่า ถวายนะคะ ถวาย พื้นดิน แห่งนี้ให้เป็น แผ่นดินของการ เผยแผ่ธรรมะของพระพุทธเจ้า จึงได้ชื่อว่า นิรวาณสถานโพธิกำจรค่ะ ป่าก็ปลูกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วันนี้วันวิสาขบูชา ญาติโยมชวนกันมา สร้างวัด ให้เป็นรมณียสถาน ให้ความร่มรื่น แก่ ผู้มา เยือน ผู้มาพักอาศัย ผู้มาศึกษาหาความรู้ หรือมาวิเวกหลีกเร้นที่นี่
จริงๆชีวิตของเราอยู่กันไม่นานนะหลายคน ผ่านวัยมานาน อายุไข ก็จะเหลือน้อยลงนะ เพราะนั้นกิจของการ มา สู่ ที่นี่ ในช่วง สุดท้ายของชีวิต วัยชรานี่เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว เราก็จะใช้เวลานี้ให้มันคุ้มที่สุดในด้านการ ลดละ ขัดเกลา เพื่อให้จิตสะอาดขึ้น